มาดูกันว่าจะลอยไหมนะทุกคนดู เอาให้มังคุดเลยข้างหน้าก่อนว่าสวยไหมนะ มังคุดว่าสวยไหมตัวนี้
สวย
เติบ
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวเตยา ทุกคนดู ว่าวเป้าเราติดแอกด้วยตัวนี้ มาดูกันว่าจะผางเปียกไหม เอ FC FC ได้ไหม ได้ไหม โอเค มาดูกันว่าจะลอยไหมนะทุกคนดู เอาให้มังคุดเลยข้างหน้าก่อนว่าสวยไหมนะ มังคุดว่าสวยไหมตัวนี้
สวย
เติบนะ เม็ดเลยไหม โอเค มา ไม่พูดมากเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาว่าวไปตั้งแล้วก็พากล้องไปตั้งแล้วก็เราจะบน มังคุดมานี่ก่อน เดี๋ยวเราเก็บตั้งกล้องเองมาเลย เงียบโอ้ จะออกแล้ว เงียบมัด ใส่นี่ก่อน <coughs> ใส่ในนี้มังคุด ใส่นี่ดีกว่าเนาะ
ใช่
ก็ใส่นี่มันดีดรอยดี
อยากได้สายที่มันกดง่ายๆ
กดง่ายไหน กดได้
นั่นน่ะ สีเหลือง
กดได้จริงเหรอนั้น
ใช่
จริงหรือ
จริง
แน่สิ
แน่
เอาเลยแล้ว อันนี้ดีกว่า ผมเห็นว่ากดได้
<laughs> กดให้
อันนี้มันปล่อยหนุกแล้ว
เฮลิคอปเตอร์
แต่ว่าอันนู้นก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็ดี มาทุกคน เดี๋ยวเราจะไปบนกันเลย มา ตากล้อง ตากล้องลงไปอยู่ข้างล่างเลย ไป ทุกคนลุยเลย
เอาลงหมดทุกบ่อเลยเหรอ
ไม่แดง เอาลงไปเลยตากล้อง เห็นติดหน้าออกก่อนว่า ลงไหม ว่าลมอ่อนลมแก่เลย
มึงเหยียดมาแต่ไหน
ผมไม่รู้
มาแต่ละหมาดอะ
ไม่รู้ เฮ้ย มังคุดถือสายออกไง สายออกรุ่นนะ สายออกรุ่น เดี๋ยวมันไม่ขึ้นเลยนะ เอารุ่น มังคุดเอา เดี๋ยวลงไปทำไมหนาว มังคุดลงมาแล้วเร็ว มังคุดกุมที่สายออกไปด้วย นี่กุมที่สายออกไปด้วย เออ แล้วก็กุมหัวมัน เออ อันนี้ โอเค พาไป กุมที่สายออกแล้วก็กุมหัวมัน ใช่ ถูกต้อง เร็วๆ เอาลงมา ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน เออ อย่าเจาะแล้วเงียบที่งานแต่ง เงียบไม่รู้ว่ามันเอียงหรือไม่เอียงนะ เพราะว่ามันเพิ่งปลูกใหม่ พร้อมมังวุฒ โยนได้ดียังอย่าโยนพลาด บน ขึ้นเลยทุกคนทีเดียว ขึ้นเลยทุกคน โอ้โหขึ้นดีเลยทุกคน โอ้โหทุกคนขึ้นดีเลย ขึ้นเหมือนเดิมเลยโอ้สวยมากตัวนี้ ตากล้องไม่รู้ว่าตากล้องใหญ่หรือเปล่านะ โอ้โห แต่ว่าเห็นว่าผ่านนะ ตากล้องรีบมาเลย จะได้ถือด้วยได้ถือกล้องถ่ายให้เขาดูว่า มันขึ้นเหลือแค่ไหน ตากล้องเร็วๆลูกขี้เมกวางขี้เมกโดนแดดอยู่ตากล้องเสียกล้องเลย กดหนึ่งไว้ตากล้อง หนึ่งไว้ตากล้องดูว้าวสวยไหมตากล้อง
สวยเดี๋ยวซูมไปก่อนกันหน้า
โอ้โห สวยไหมตากล้องโอ้โหตากล้อง ขึ้นดีด้วยอ่ะ เอาเดี๋ยวมันใจสายนะตากล้องนะ เราเอาทีเดียวเลยนี่ตากล้องเนาะ
ทีเดียวตายไปเลย
ตากล้อง ตากล้องมันจะเอาเรื่องเห็ดไป
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวตากล้อง ว่ามันจะเอาเรื่องเห็ด มันเอาเรื่องเห็ดไปทุกคน
ฮะแข็งไหม
ไม่รู้แข่งไหมแข่งแต่ตากล้องว่า
ไม่นะไม่รู้ ลมไหมตา
ลมไหมนี่
ลมไปแต่นั้น
เออลมจริงตากล้อง มันหาลมอยู่ เราเข้าร่มดีกว่าไหมตากล้อง
ไป
ตากล้องว่าวันนี้ไหนร่มอยู่ไหน
ไม่รู้
ตรงไหนคือร่ม
ไม่มีร่ม
ตากล้อง ตากล้อง
ว่าเปล่า ถ่ายบังเอียดต่อ
ตากล้อง
ไม่ต้องดูว่าว
โอ้โหตากล้อง ทำไมไม่โดนลมแบบเต็มๆวะ
ลมมันเฮสโบ
ลมมันไม่ดีเหรอเราปรับเลยนะ
ปล่อยไปตั้งก่อนเลย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้น่าออกมาหนาลมตากล้อง
เอายอดไม้ครับ
ครับผม เราพาทุกคนไปดูกันไป ตากล้องตามมา ช้าๆไหนมันไม่พังเนาะ
ไม่รู้ รวบมือผมไม่ครับพี่
นัวทุกคนว่าไปดู ลงทางไหนทุกคน
ไล่จนออก เนี่ยเอามาวนตรงนี้เลย
ไม่รู้ว่าไล่แต่ก็ออกก่อนได้ปะตอนนี้ ไปทุกคนเราไปดูดิ เราต้องแปลว่าไว้ได้ทุกคน ดู หลังจากที่ไม่มีใครเข้ามานาน ทุกคนทางมันรกมาก ทุกคน ทุกคน ดูคนว่าเราอยู่นู่น โอ้มันคมมากองวุฒ ทุกอย่างมันคมไปหมด ใช่รกมาก ยังมีจะไปทั้งคนโอ้ ว่ามันตกตัวพอดีทุกคนดู เดินไม่ได้ไหม น่าจะได้นะ ทุกคน มันเจอของดีแล้วดอกอันนี้ ที่ติดกางเกงมันเลย สงสัยเราได้ทิ้งกางเกงโอ้ปลาช่อนทุกคน ไปโคตรไว โอ้โหทุกคนเราถึงว่าวแล้ว ดูก่อน ตกเข้ารู เดี๋ยวเราจะเก็บออกไปบนใหม่ทุกคนเอาใหม่ เมื่อกี้พลัดทุกคนเราติดแอ่งผิดมันไม่ดังนี่เราติดใหม่แล้วมาดูกันว่าจะขึ้นร้อยไหมไปดูกัน ตั้งไว้นี้ก่อนนะ คูหน้าไปเลย แต่ในหัวไหมล่ะงุดหัวเชือก ตักมาหมดแล้วยัง รอบนี้ผ่านชื่อทุกคนเออรู้เรื่องแน่ ชักมางุดเดี๋ยวเอา มาดูกันสิ ว่ามันเป็นเพลงเดียว ที่มันไม่ดัง
เอ้หน้าบังเหียตัว
อะไร
หัว น่ะปั้นอีบ้อง บังเหียไปรถไหนอะ
นี่นะ โยนมัน ได้เลย ไหนวะ มาทุกคน ย้ายรูดนะลูกพี่ ย้ายใส่อาวุธนะยิงแต่เอาไปด้วย เอากุ้มที่ไหนเอาไปก่อน เดี๋ยวมันจะได้รู้ นี่หัวมัน เก็บไปเลยบอยทุกคน มาดูว่ารอบนี้พังอยู่ไหม ดังแน่เลย เอ็งดังแน่มึงเห็นไหมรอบนี้ บังวุฒพร้อมยัง เร็ววุฒเร็ว มีแล้ว เรียบโบน อ๋อบังวุฒ รอสายโอการูดเอง รอ ลำบากนะทุกคน ลงวังแล้วงูดเจ็บ เอาไหมทุกคน หยาบทุกคนเออ ทำไมเองรู้อ่ะ ไม่ต้องใจไม่ต้องใจ เอาเองออก แต่งสายออกใหม่มาเร็วสายออกเลื่อน
มันแก่เหรอ
ใช่มันแก่ดีก่อนดีก่อน เดี๋ยวบ้านลงไปก่อนลงไปแต่งสายออกก่อน มังวุดย้ายดินลงไปเลย เขาขุดลงมามังวุดเอาดินลงไปอ่ะสวย เขาขุดลงมามังวุดเอาดินขึ้นไป เขาขุดขึ้นไปมังวุดเอาดินลงมา เอาแองออกไปเลยหน่วย ใครออกรูดได้ไง เรารู้จักเลย ต้องพูดเอาพูดเอา ในที่พูดได้หรือไม่ เอาพูดปลาพูดเอาคุมหัวพูดเลย คุมหัวเหมือนเดิม ดูสิมันจะหลุดเลยไหมเอาที่ เอาเลยมุด ไปทุกคนเอาใหม่รอบนี้ ไม่หลุดแน่นอน มันชอบรูดทุกคนเราจะได้มัน ขึ้นแน่รอบนี้ รอลมแป๊บเดียวมุด มุดเดินถอยหลังไปเลย มีลมไหมยัง ร้อนเลยเด้มุด มุดอยู่ที่ร่มมาเบอร์ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าร่มแป๊บนึง ลมมันยังไม่มาเดี๋ยวลมมาเดี๋ยวเราบนนะ แป๊บนึงทุกคน ร้อนหนัก ตอนนี้เราใช้เวลาเรียกลมอยู่80 วันแล้วทุกคน ลมค่อนข้างที่จะ แกล้งเรามากเลยตอนนี้ ลองมุดไม่มาเลยดิ เงียบเก็บเลยมุดเดี๋ยวแป๊บนึง เราเอาแบบบนทีเดียวขึ้นนะทุกคน เราไม่อยากบนหลายๆครั้งเพราะมันร้อน เดี๋ยวมุดเดียว ทุกคนต้องเชื่อใจบังเอียดนะ เพราะบังเอียดก็ร้อนเหมือนกัน บังมุดนั้นไม่ร้อนแล้วมุดอยู่ที่ร่ม ข้างบนก็ลมหวนเบื่อเลยว่า ไหนลมมามังมุด มังมุดเรียกลมมาที่ เราขอแบบมาที่แบบทีเดียวขึ้นนะทุกคน แต่เดี๋ยวพอมันพัดไปพัดมาเดี๋ยวมันมั่วเรา ลงไปไหนมุดวะ โบน อ๋อทำไมไปนู้วะ หรือว่าลงไปนู้วะมุด แล้วมันแข็งวุด แข็งเหรอ โอ้มันเอียงอยู่นิด มันเอียงอยู่นิดนึงวุดเดี๋ยวแต่งก่อนทุกคนมันเอียงนิดนึง
เรื่องมาก
มันขี้ลมเกกันนะว่าวุดเหรอ
ไม่รู้บางอย่างปากเอง
มันเลื่อนเองวุดเหรอ ไม่เป็นไร เราทำได้
บางเปียบางชิ้นบางชิ้นบาง
แลที่ มันกี่เอียงเลยมั้งวุด รอบนี้ เอาวุด แลที่วุดเอาแลที่วุด รอบนี้ไม่ขึ้นเก็บไว้เลยวุด ไป ใช่ไม่แต่งแล้ว รอบนี้ไม่ขึ้นเราเก็บไว้เลย ครับพอเราร้อน โอเคครับลูก บังเอียดบนที่เลยนะลูกนะ ครับผม ได้เลยครับ รอบนี้ขึ้นแน่ไม่ร่างพูดเลย เตรียมบน หรือว่าลมมันไปฝั่งนั้น จริงเหรอ เอ้ย
เนี่ยกินม่วงแอปเปิ้ล
อะไร
ม่วงแอปเปิ้ล
ไหนลม
กินม่วงแอปเปิ้ล มาเลย ข้างล่าง
วนไม่ได้
ทำไม
ลมมั่ว ว่ามันขึ้นรอยแล้วแต่ว่าลมมั่ว
ไปมันพัด
นี่คนดูว่าวขึ้นร้อยแล้ว แต่ว่าลมมันมั่วเนาะ ดูคน เลยเลยเลยมุดเลย เลย ว่าวขึ้นร้อยทุกคนเออแต่ลมมั่ว เราก็เลยต้องขอยุติในการชักวันนี้ครับผม
แม่แอกอ่ะ
ฮะ
แม่แอกมันอ่ะ
ลุงจอดแบบนิ่มเลยทุกคน
ป้าแม่แอกอ่ะ พอเลิกเลิก
เอาเองมาหน่อย